ไม
เชื่อใครที่ไหน
เชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
เราไม่เชื่อตัวเราจะเชื่อเขาเชื่อใครวิหาเอาเวมาดูลิเกเจ้าเก่ารุ่งฟ้ายังไงเราจำให้ดีเปล่าแม่จ๋านอกกรุงในกรุงกำลังออกโปโปฟ้าลิเกนำหน้าเป็นดารามาจากบ้านนอกลูกทุ่งขนาดแท้เลยนะคุณแม่เจ้าค่ะ
ลูกทุ่งขนาดแท้เลยนะคุณแม่เจ้าค่ะ
มีงานหามาเดี๋ยวจะว่าไม่บอก
สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอกสิบปากบอกกับคนเราเรา
เชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
เชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
เราไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครพระเอกพวกเราก็ดีนางเอกพวกเราก็ดังเสียงพ่อจะเราได้ทางกันท่านตัวโจก็ไม่กระจอกตบโกพวกเราก็แสบสวยไม่ละมีหยอกนางโกพวกเราก็แสบสวยไม่ละมีหยอกหากถ้ามีอะไรติดต่อได้ใช้ไม่อายคนรอ
สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นหรอกสิบปากบอกกับคนเราเรา
เชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
เชื่อเขาทำไม
เชื่อใครที่ไหน
เราไม่เชื่อตัวเราไปเชื่อเขาเชื่อใครลิเกสมัยนี้ดีไม่ดีก็เลิกดูมีมากมายหลายอยู่เยอะแยะมีอยู่มากอย่างรวบรวมดาราวันนี้เอามามากมายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีทั้งเสื้อลายเสื้อดอก